เมื่อยครับเมื่อยเมื่อยโอ้ยเอาไปทางไหนเหมือนเนาะครับเนาะ อ้าวโอ้ยไปเห็นนะครับโอ้ยถอดแว่นกันนะครับ โอ้ย สวัสดีครับดูนิสลากลับมาพบกับพ่อแม่พี่น้องอีกคลิปหนึ่งครับผมมื้อนี้เป็นมื้อสบายๆครับวันหยุดครับ มื้อนี้น่ากินง่ายๆครับที่ห้องครับมื้อนี้จะเป็น ซกเล็กเนื้อครับโอ้ เดี๋ยวจะพามาเฮ็ดกินครับหน้าตาสิเป็นไงรสชาติเป็นไงเดี๋ยวเรามาลองเฮ็ดกันครับ โอ้ย จักฉากกันครับโอ้ย จักฉากก่อน มาครับมาซอยซกเล็กครับครับ เนื้อไหม้แล้วครับเนื้อสันมันครับโอ้ครับมีกับไม้พร้อมครับ ครับโอ้ ซกเล็กในเขาก็ ตอนเลยครับ เอิ้นซกเล็กก็ได้ครับเอิ้นซอยห่างก็ได้ครับแล้วแต่มักครับ บ่ได้ฟักเล่นโต๊ะก็ได้ครับอันนี้ครับ ถ้ากันฟักตกลงพื้นเลยครับ โอ้ครับ ลองมีดคมเลยครับลองมีดแล้วคมมีดครับ ขออนุญาตซอยตับกันเลยครับเด้อ ผมคมมีดครับซอยตับครับ โอ้ครับ โอ้ครับ โอ้งามสตับ โอ้ งามแห่ตับโอ้หาจังไรครับ อย่างนี้เนาะโหผ้าเลยนะ ครับนี่ครับโอ้ ขออนุญาต ก่อนที่ซอยเสร็จขอจังยกนะครับโอ้ครับ แจ่วขมๆครับโอ้ครับ โอ้ยขนาดซอยยังติดคอไว้ โอ้ย เอาครับ ลืมครับ โอ้ยยังไงครับ โอ้ยครับ แก้ววิดีครับ เอาครับ เมิดครับ เมิด เมิดครับ ขออนุญาตเติมครับ ก้มลงข้างล่างครับ ขออนุญาตเติมนะครับ โอ้ครับ ขวดไม้ครับ ขวดไม้ ของแท้ ของแท้ รับประกันโดยฉลากเสียภาษีครับ จอก โอ้ครับ เอาตรงนี้เลยครับ สดๆเลย ว้าว ซอส ขออนุญาตวางไกลๆครับ ย่านเตะครับ เป็นมากนะเตะครับ ว้าว โอ้ ของเจ้าครับ ท่านในซกเล็กเลยครับ โอ้ครับ มื้อนี้ไปตลาด รู้สึกว่าเป็นวันอาทิตย์นะครับ คนกินเนื้อดีขนาดครับมื้อนี้ ปกติคันก็จะสั่งเพิ่นที่ครับว่าอยากได้หยังครับ แต่มื้อนี้ออเดอร์เต็มครับ ออเดอร์เนื้อเต็มครับ ร้านเพิ่นครับ ผ้าขี้ริ้วนี่สิบ่มีครับ สิได้แต่ เดี๋ยวจอกกำลังพึ่งครับ ดอกจอกกำลังพึ่งเนี่ยครับ มา ส่ำนี้แหละครับ ลาบครับ อย่าใส่หลายตับครับ โอ้ครับ โอ้ครับ มีดซอยนี่ มีดกีวีของแท้เลยครับ ส่วนเอ็นออกกันครับ เอ็นเส้นออกไปก่อน เดี๋ยวมีเมนูอ่อมครับ โอ้ครับ โอ้ บัม บัม โอ้ครับ โอ้ย มันอยู่ใกล้ปากครับ เอาจักหน่อยอัน โอ้ย มาพี่นกครับ อันนี้คงกับว่าได้ฟังเพลงคือยี่ห้องนี้ครับ ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ เพลงลิขสิทธิ์ไผขอเปิดฟังม่วนนะครับ ครับโคโลเคเลนะครับซกเล็ก ซกเล็กนี่เขาว่าบ่มีคำนิยามมากมายครับ คือโคโลเคเลครับตอนโคโลเคเลได้เลยครับกินได้เลยคือซกเล็กครับเป็นตอน ใหญ่ๆครับ มันก็จะบ่ค่อย ขอน้ำขอเนื้อปานใดครับซกเล็กเขาก็เลยต้องมีเลือดมาเข้ามาอีกครับ ซกเล็ก ก็คือซอยห่างครับอันเดียวกันครับ บ่แม่นฟักครับอันนี้ ปั๊บ ม้วนครับม้วนโอ้ ซอยไปตึงไปแล้วครับเจอ เป๊กนึงครับ ของใหม่ๆเลยครับ ซ่อนไหนว่าเป็นอย่างไรครับ เอาละครับเอาละครับ ครับซอยได้แล้วครับนี่เป็น ส่วนข้างในครับ อันนี้ขอเป็นซุปเลยครับว่า ลูกสาวที่กินน้ำครับก็เลยเห็ดซุปครับ ลูกสาวก็จะเอาไปลวกจิ้มนะครับ ไปลวกไปจิ้มนะครับ บ้านก็เลย ให้ลูกกินได้กินน้ำแน่ครับ ชู สบายๆครับที่ห้องครับ เมาน้ำครับเมาลมครับมานี่ครับ ครับซอยเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว หน้าที่ลาบเป็นหน้าที่ เข้มข้นครับ เผือกพ่วงครับโอ้อันนี้ว่า เข้มข้น ไปครับไปให้แม่บ้านเฮ็ดลาบสู่กินครับเป็นให้แม่บ้านเฮ็ดซกเล็ก เนื้อสู่กินครับไปครับ ไปแล้วไปครับ มาครับเฮ็ด ซกเล็กครับซกเล็กเลือดครับครับเริ่มเลยทีละกินเลยก่อนโอ้ลบครับเดี๋ยวลงเทศเลยครับ อันนี้เขาก็ลงเลือดนะครับลงเลือดครับนี่เลือดเลือด เลือดเลยครับนี่เลือดโอ้เลือด ครับตัวเลือดครับตัวเลือด กระดาษมาหน่อยครับเดี๋ยวมันถก ครับ เพียครับเพียนี่ก็เฮ็ดสูงนี่ครับเพราะว่า กินหยังห้างต้องระมัดระวังนะครับ ตรงพีอ่ะครับ อันนี้มีอย่างที่รัก
เกลือ
เกลือครับเนี่ยอันนี้เป็นเกลือครับเกลือปลาเท่าเนี่ยครับ เกลือสารคามครับเกลือบอลเลเบอร์ครับ เขาจะว่าเกลือ บอลเลเบอร์นี่มีเข้มกว่าหลายของมือนี่ครับ
ชูรส
อันนี้ผงชูรสครับ อันนี้เขาคั่วมาจากอะไรครับร้อยเอ็ดเนาะเขาคั่วมาจากร้อยเอ็ดครับ
ข้าวคั่ว
เขาจะว่าทางร้อยเอ็ดเขาคั่วแซ่บครับหอมครับ
พริกป่น
พริกป่นนี่ก็ทางร้อยเอ็ดอีกครับ เผ็ดบ่เผ็ดตามใจชอบได้ครับเด้อผู้ว่ากินเผ็ดก็จะใส่หลายดีๆเด้อ
เผ็ดหลายบ่เอาเรื่องหมดละ
แม่นครับ จะกินน้ำตาลครับเอาดิครับ อันนี้เป็นประกูดครับบ้านๆเฮา
ใบมะกรูด
เวลาเขาเจ้ามาครับ โอ้ยค่อยแห้งครับค่อยแห้งโอ้ยอย่าเพิ่งครับ ห้ามครับนี่ครับ เฮ็ดบ่ยากครับเฮ็ดซกเล็กซกเล็กก็ คือก้อยครับก้อยซอยห่างครับมันลักษณะให้กันเอิ้นเอ็งได้อะไรครับ ลงเลือดหนักๆน้อย เพราะมันเป็นตอนเย็นตรงมีน้ำดีครับเดี๋ยวมันมาเข้าเครื่องครับ เดี๋ยวจะมาทายเบิ่งไกลๆครับ ดีครับนี่ดีใส่ดีขวดครับ1 2 3 4 6 7 8 1 2 3 4 6 7 8 1 2 3 4 6 7 8 1 2 3 4 6 7 8โอ้โห รับรองของผมครับ ความขมมีเยอะเหลือเกินครับ
ลงผัก
ลุงผักครับชีไทยชีฝรั่งต้นหอมครับนี่ครับ
พริกสดหอมแดง
ที่สดหอมแดงหอมแดงนี่มาจากศรีสะเกษครับ โอ้ครับหน้าตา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  ครับหน้าตาเป็นไงบ้างเอาเด้อครับเด้อขออนุญาตคำเลยครับ หิวแล้วครับหิวแล้วครับ อาทิตย์นึงกินเจอนึงครับ กินลาบงัวกินพวกอาหารเนื้อนี่กินอาทิตย์นึงครับ วันธรรมดาก็ต้องเฮ็ดงานครับ วันหยุดเราก็มาต้องเต็มที่ครับเต็มที่กับชีวิตครับ
เอา
ซิมครับซิมโน้ซิมเราอยากซิมนะครับเด้อผู้ใดน้ำลายแตกก็มาเยาว่ากันครับ แซ่บครับ ลงจานครับลงจาน ดอกเดียวผ่านครับ ครับลงจานครับ เบ้อครับ ครับ เก็บไว้ลูกครัวเพื่อลูกสาวผมครับกินบ่หมดหรอกครับผู้เดียว เอาละครับ โอเค ทำหนีพ่อมั้ง ทำหนีพ่อครับได้กินบ่หมดครับ ให้ลูกสาวกินน้ำแนบ ป้าครับ ไปยินเขาครับก้อยซกเล็กครับไปครับ เรียบร้อยแล้วครับ เอ้า ไปข้างในจะหลับโอ้ย ขออนุญาตถอดแว่นนะครับเด้อโอ้ครับ มาครับมากินซกเลยครับซกเนื้อครับโอ้ขมบ่ขมเห็นตอนทำกับโหครับว่าหนักมือเลยครับดีนี่ครับผมเรื่องดีทั้งเพียกระโดดจมจมแล้วครับ มาครับมากินครับโอ้ครับ ขณะที่การเริ่มซึมแล้วครับมาครับเริ่มเลยครับ ครับขออนุญาตเปิดกล้องเขาเด้อครับเด้อเนี่ย กล้องเขาห้องครับ หนึ่งห้อนๆเลยครับนี่ครับ โอ้ ครับ ลงเลยครับ น่ากินเนาะครับ โอ้ พี่เสือแก้วก้อนเหรอ แก้วหนากันเลยต้องแซ่บครับ เป็นมะยาครับสุเล็กซอสไส้อะไรมา คนจะเครื่องครับ เอา ติดพ่อเนาะครับ อ้าว ลืมครับโอ้ยว่าลืมอย่างก่อนเนี่ยเด้อครับเด้อ ลืมทีไรก็บ่ดีนะครับบ่ครับบ่แนวครับลืมทีไรเด้อ โอ้ครับขวดไม่ไหม้ครับ ขวดไม่ไหม้เด็ดแบบว่า แห้งขนาดครับขวดไม่ไหม้เนี่ยครับเห็นน้อยฟ้ารวมครับ โอ้ สารคามนำมาต้องครับ มากินต่อครับ กา มื้อนี้ผักเขาก็มีไงครับผักมื้อนี้เขากับ กา มีมะระขี้นก บักแข้งครับโกปุ๊เกลือพวงครับแล้วก็กระเทียมโทนครับกระเทียมโทนแล้วก็ ใบโหระพาครับแล้วก็มี ใบบัวบกครับ ของดีครับของดีครับ ของดีครับนี่ครับผักกระดอกบ้านเฮาครับผักกระดอกบ้านเฮาเด้อครับ ผักกระเดากินยังก็แซ่บครับขอละซองก็แซ่บแม่นก้มเพิ่นบ่ครับลองกินมั้งครับ เริ่มเลยครับนี่เขาแล้ว กินอยู่ห้องมันได้อรรถรสนี่ครับมันได้ฟังเพลงพร้อมกันมันมีความสุขดีครับ ได้กับไปทงกับได้บรรยากาศครับคนละอย่าง ผักกระเดาต้องกินสิครับฮีดเอาครับ ขมอำลำเลยครับ อันนั้นขมอำลำครับอันนี้ขมเลยครับ อันนี้ผมอำลำเงินครับโอ้ครับ จะเริ่มหันครับ ตอนนี้สิครับ ซกเล็กมันก็คือซ่าห้างนะครับไม่เห็นลาบ ตัวให้ใส่สร้อยครับว่าเขาปักมันก็ประมาณปักครับงานรีบครับ ซ่าเลยครับซ่ากินเลย ผักพวกนี้ ประโยชน์มันหลายขนาดครับพวกใบบัวบกเสียบ ครับ ปุ่มลาบเลย ปุ่มมาเลยครับปุ่มเลย ข้อดีของลูกโดดบ่งูจะมาตอนไหนครับนะครับคือข้อดีของลูกโดดครับ โดดมาพอถึงจังหวะเลยครับ ลองยำบนยำดีๆยำดังปุ๊บโอ้โหเลยครับคือลูกโดดครับ กินยากอยู่ให้มากินครับ แล้วก็ดาวลวกครับ เดี๋ยวลูกฟอนเนี่ยครับ แต่พ่อแม่ปัญหานะครับน้ำกินทำเลนนะครับ นี่คือเหรียญครับ โอ้ เผ็ดครับเผ็ด เดี๋ยวลูกสาวมากินต่อครับแต่ว่าลูกสาวบอกว่าต้องกลัวให้เพิ่นครับเพิ่นยังกินครับ มื้อนี้จะออกเผ็ดนิดนึงครับลาบเป็นซกเล็กเลยตอนใหญ่ก็เลยต้องเอาเลยจัดนะครับ นี่ถึงเครื่องถึงอย่างครับ นี่ โอ้ติดพ่ออีกแล้ว อ้าวครับ ลืมครับโอ้ยความครับ โอ้ขออนุญาตครับเด้อลืมดูหายไป นี่เป็นเงินเรื่องเงินล้านทางไหนครับเด้อมันนี่อย่าลืมเงินล้านนะครับ พอเงินล้านทางไหนอย่าลืมนะครับ โอ้ กินยากนิดนึงครับผักกระเดาครับ ก็ของดีครับ โอ้รสชาติถึงใจเลยครับ อยากจะนั่งกินเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเพื่อโดนครับแต่ว่า เดี๋ยวส่วนลูกสาวกินเขาต่อครับก็สิไปครัวเพิ่นกิน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝาก กดติดตามช่องดูดีๆมีสาระได้ครับเด้อ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ให้หมู่เห็นครับว่ามีช่องนี้มานั่งคุยนัวหัวม่วนเรื่องนั้นนี่ให้ฟังครับผมแล้วมาเฮ็ดมากินแบบนี้ให้เบิ่งครับผมเดี๋ยวน่ากินหยังใครจะเฮ็ดหยังให้เบิ่งก็คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อว่าเดี๋ยวพาเฮ็ดหยังมากินหยังให้สู้เบิ่งให้เบิ่งเฮ็ดเดี๋ยวจะพาเฮ็ดพาทำครับ แล้วคลิปนี้ขอปิดคลิปเท่านี้ครับสวัสดีครับ